สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องเอกสายหมุนนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะครับ ก็เท้าความจากคลิป ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของฮอบินได้ยังไงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเข้าใจแล้วนะครับว่าที่ฮอบินได้เพราะว่า blade ใบพัดเนี่ยมันมีการเปิดหน้า blade นะครับ เพื่อจะให้ตัดอากาศเข้ามาที่ใต้ตัวฮอนะครับทำให้ฮอมันเกิดแรงยกขึ้นมานะครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะฮะทีนี้ พอมันบินได้แล้วเนี่ยไอ้ตรงใบหางเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่กัน ไม่ให้หางมันหมุนตาม blade นะครับ อันนี้ก็คือ blade เพราะถ้ามันหมุนตาม blade อะฮอมันก็จะหมุนสวนกับ blade มันก็จะบินไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวควบคุมชุดหางให้หางเนี่ย มันอยู่กับที่นะครับ ให้หางมันอยู่กับที่ไม่ให้หางมันปัดไปมานะครับ สำหรับลำนี้ก็จะเป็นตัว X360 นะครับของลูกค้า ที่ ในคลิปที่ผ่านมาก็คือมันบินหายไปนะครับ ลำนี้ก็มาประกอบใหม่ก็บินได้ปกติแล้วนะครับ ผมเพิ่งไป hop มาเมื่อกี้นี่เองนะฮะแล้วก็วิทยุเนี่ย ก็จะเป็นของผมเองนะครับ ซึ่งผม ยกให้ลูกค้าเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะ ก็ซื้อมาบินเครื่องบินปีกอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไม่ได้บินละ ก็ไม่เป็นไรแบ่งๆกันเล่นนะฮะก็เอาไปเลย แล้วก็ผมให้แบต NiCad ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ติดกาวสองหน้าไว้ข้างหลังเลย นะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ย ผมก็จะบินฮอลำเนี้ยให้เพื่อนๆได้ดู ส่วน ชุดไฟเนี่ยก็คือยก pitch servo ยก pitch เนี่ยที่เขาเรียกว่ายก pitch เนี่ยคือ servo นะครับ servo ยก pitch ก็คือเป็น servo 3ตัวนี้นะครับ หรือถ้าเรียกกันสั้นๆ ก็เรียกว่ายก pitch มันก็จะทำหน้าที่นะครับ ยก swash plate แล้วก็เปิดหน้า blade บวกลบอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลูกค้าส่งมาตัวกล่องกับตัว servo นะครับ ซึ่งผมก็ได้มีตัวลำมอเตอร์ นะครับ แล้วก็ตัว speed นะครับ แล้วก็มี แบตให้อีกหนึ่งก้อนนะครับ อันนี้ใหม่ๆ กิ๊บๆเลยนะครับ อันนี้แบตเป็น 1,350 มิลลิแอม6เซลล์ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ติดตามช่องผมอยู่นะครับ อยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็ เม้นต์มาทางด้านล่างของคลิปนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรของผมได้เลยนะครับ ผมตั้งไว้ให้ add เบอร์โทรเข้ามาได้เลย แล้วก็จะพิมพ์มาทักมาถามเกี่ยวกับอะไรก็ถามได้ทุกเรื่องนะครับ ผมไม่มีหมกเม็ดนะไม่มีปิดบังนะครับอะไรที่รู้ผมก็ตอบนะฮะอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็พยายามที่จะหาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับ อ่ะลำนี้ ก็ บินได้ปกติแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะรีวิว เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็คงไม่น่าทันนะฮะ น่าจะเป็นวันเสาร์ เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยผมจะรีวิว บินนะครับ แล้วก็ ส่งให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับลำนี้ ลักษณะของ speed control เนี่ยมันจะแปะด้านข้างนะครับ เพราะว่าถ้าแปะตรงด้านหน้าเนี่ย มันจะติดมอเตอร์นะครับไอตัว capa มันก็เลยจะต้องจำใจว่าจะต้องอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ผมมี canopy ให้ลูกค้านะครับ2หัวเลย ก็จะมี สีแดงขาวแล้วก็มีสีเขียวขาวอันนี้ผมให้ไป2หัวเลยนะ เพราะว่าลำแรกที่บินหายไปเนี่ยผมไม่ได้ใส่ canopy นะครับ ก็เลยต้องให้ไป2หัวนะครับ แบบนี้เอาไปสลับใส่กันเลยนะฮะ แล้วก็มี แบต ให้อีก4ก้อนนะครับ ให้ฟรีๆกันไปเลย เป็นแบบเป็นถ่านชาร์จนะครับเนี่ยครับ นะครับ เป็นถ่านชาร์จ ก็ให้ไป4ก้อน แล้วก็มีที่ชาร์จให้อีก1ตัวนะครับ ที่ชาร์จเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับ แล้วก็ วิทยุบอกไปแล้วนะครับ ให้ไปแล้ว ก็คือลำนี้คือพร้อมบินเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวที่เก็บเบส เดี๋ยว ผมจะให้ไป2ตัวนะ เพราะว่า ลำนั้น มันหายไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวหาก่อนนะ ไอตัวนี้ ที่เก็บเบสนะครับ แต่ลูกค้าก็ อ้าวที่เก็บเบส <laughs> เฮ้ย ที่เก็บเบสอ่ะเดี๋ยวผมหาให้แล้วกันนะฮะ โอเคโอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย อ่ะทีนี้เดี๋ยว ผมหาให้แล้วกัน <laughs> ตอนนี้หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนนะฮะ สงสัยคงอยู่แถวๆนี้แหละอ่ะก็ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่ฮอบินได้ยังไงนะฮะ พอเวลาที่ เบสนะครับ มันดันขึ้นมาถ้ามันเปิดพีทบวกก็คือเปิดแบบนี้นะครับ อันนี้คือการเปิดพีทบวก แล้วก็อันนี้คือการเปิดพีทลบนะครับ แล้วส่วนพีทศูนย์จะอยู่ตรงแบบนี้นะครับเป็นระดับน้ำของพื้นโลกนะครับ ก็ถ้าเปิดแบบนี้ มันก็จะเกิดทำให้ลมเนี่ยมันผ่านไปข้างล่างแล้วก็ดูดลงมาข้างล่างนะครับทำให้ฮอมันเกิดการยกตัวขึ้นมานะครับ นี่แหละครับคือฮอบินได้ยังไงนะฮะ แล้วก็ แบตเตอรี่ นะครับก็สำคัญด้วยแล้วก็บวกกับมอเตอร์ที่ match กันอันนี้จะใช้เป็นมอเตอร์1,300 ไอ้ 1,800 kV โทษทีนะฮะ 1,800 kV เป็น 6 เซลล์ นะครับมอเตอร์ตัวนี้จะรับกับแบตที่มันเป็น 6 เซลล์ ก็คือตัว 1,350 มิลลิแอมป์นะครับเป็น 6 เซลล์ก้อนนี้ ถ้าเราใช้แบต3เซลล์ใส่ได้ไหม ก็บินไม่ขึ้นนะฮะก็เร่งขึ้นมามันก็รอบมันก็ไม่จัดนะครับ อันนี้จะรอบจัด speed ตัวนี้เป็น100แอมป์นะครับผมใส่100แอมป์ไปให้เลย ลำนี้ก็คงน่าจะถูกอกถูกใจ เมื่อกี้ผมเอาไปบินหน้าบ้านแล้วก็นิ่งกริบนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ เอาไปบินแบบว่าเป็น hobby เดินทาง นะครับ แล้วทำไมหางมันถึงกันได้นะครับเดี๋ยวมาดูหางนะครับ สาเหตุที่มันกันได้ก็เพราะว่ามันมีการเปิดหน้า blade แบบนี้ อันนี้คือ blade หรือเรียกว่าใบพัดหางหลังก็ได้นะครับ พอมันเปิดหน้านี้ปุ๊บ พอมันหมุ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 นปุ๊บ มันก็จะตักลมนะครับ ตักลมให้หางเนี่ยคือมันอยู่กับที่นะครับ สมมติ blade หมุนอย่างนี้นะครับ blade หมุนอย่างนี้ ตัวลำก็ต้องหมุนอย่างนี้ถูกไหมมันจะต้องหมุนสวนกับตัวลำนะครับ blade หมุนอย่างนี้ เพราะว่าไอ้ตรงหน้าฟลอยเนี่ย ตรงหน้าฟลอยเนี่ย ก็คือมันจะต้องหมุนแบบนี้นะครับ มันจะหมุนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องหมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงหน้า blade อะตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่มันจะปะทะลมนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะเป็นส่วนที่ต้องแบบปะทะลม เพราะว่ามันจะเป็นรูปหยดน้ำนะครับ พอเกิดอากาศวิ่งผ่านมันก็จะผ่านได้เร็วนะครับ เพราะว่ามันมีฟลอยด์ล่างบนนะครับ พออากาศมันผ่านได้เร็วมันเกิดแรงยกนะครับ เพราะฉะนั้นหน้า blade มันจะขึ้นลงปุ๊บมันก็เกิดแรงยกที่สูงนะครับทำให้ฮอมันลอยอยู่กลางอากาศได้นะครับบวกกับหางที่ สังเกตว่าใบหางเนี่ยมันก็จะมีเป็นรูปหยดน้ำนิดนึงนะครับ สังเกตนะครับ พอหางมันหมุนไปอย่างนี้ มันก็จะเกิดการกันแบบนี้ให้หางมันแบบให้หางมาทางนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมากน้อยมันอยู่ที่ servo ตัวนี้ควบคุมนะครับ แล้วก็กล่อง gyro ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ควบคุม ให้ servo ตัวนี้มันทำงานให้ดึงหน้า pitch นะครับ ให้มันเปิดมากเปิดน้อยเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้หางนั้นมันอยู่กับที่ ตัวกล่อง K-bar ตัวเนี้ย มันก็คือ gyro นะครับ มันจะทำหน้าที่ควบคุมให้ฮอเนี่ยมันอยู่บนอากาศให้ได้ นะครับ โดยมันจะมีเซ็นเซอร์ที่ตัวกล่องนะครับ ก็คือมันจะคุม servo ทั้ง 4 ตัว ให้ฮอมันอยู่นิ่งๆกับที่ได้นะครับ ประมาณนั้น ซึ่ง ในเรื่องของกลไกในเรื่องของการบินของฮอเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ น่าประหลาดใจนะครับ ว่าทำไมมันถึงบินได้ หลายคนสงสัยเอ๊ะถ้ามันบินได้ยังไง และยิ่งแบบมันหงายท้องงี้ได้นะครับ แล้วมันอยู่กับที่ได้เนี่ย นะครับ มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันทำได้จริงๆ กับฮอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Talon รุ่นไหนก็ตามนะครับ มันก็มีหลักในการทำงานเหมือนกันทุกลำนะครับ ก็ มือใหม่หลาย ๆ คนที่เข้ามาดูนะครับ ก็อาจจะสงสัยในหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งก็เม้นต์มาทางด้านล่างของคลิป ผมจะทำคอนเทนต์แล้วก็อธิบายในเรื่องของหลักในการบิน หรือว่าในเรื่องของการเซตวิทยุด้วยนะครับ ทำไมมันต้องเซตทั้งกล่องเซตทั้งวิทยุนะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่า อ้าวเราเซตฮอแล้วทำไมเราต้องไปเซตวิทยุด้วย แล้ววิทยุมันทำหน้าที่อะไรบ้างแล้วมันไม่ใช่ควบคุมอย่างเดียวเหรอมันต้องทำไมต้องไปเซตมันด้วย แล้วทำไมเราต้องเซตกล่องด้วย อ่ะเดี๋ยวในคราวหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่าวิทยุ หลักการทำงานของวิทยุ แล้วก็หลักการทำงานของเฮลิคอปเตอร์นะครับ ทำไมมันจะต้องมีการเซตทั้งฮอทั้งวิทยุด้วย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปหน้านะครับสำหรับ ในคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่อยากรู้อยาก สงสัยตรงไหนเอกสายหมุนก็จะมาตอบคำถามให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ